เห็นการ acting พวกนี้บ้าง
เดี๋ยวนะ
คือ รางวัลไม่น่าให้กลัฟแล้วน่าให้คนอื่น
ก่อนอื่นแสดงความยินดีด้วยค่ะกับรางวัลนี้ค่ะพี่กราฟ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนมากขอบคุณ How Magazine ด้วยครับผมยินดีมากๆครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะน้องกลัฟคะ
โอ้ดีใจดีใจมากๆเลยครับผมก็สำหรับรางวัลนี้ก็เป็น The Best Actor Award นะครับผมก็ขอบคุณ How มากๆที่แบบเห็นศักยภาพในตัวผมนะครับผมแล้วก็ได้จัดทำแล้วก็มอบรางวัลนี้ให้ผมนะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับผมก็จะตั้งใจทำงานของตัวเองต่อไปให้เต็มที่ครับ
มันใจฟูยังไงบ้างคะพี่กราฟมันจะเป็นแรงผลักดันในการทำงานยังไงบ้างคะ
ดีใจดีใจแล้วกันเพราะว่าเอาจริงๆการที่แบบเราเป็นนักแสดงเป็นศิลปินอย่างเงี้ยเวลาเราทำผลงานออกมาเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้สึกแล้วก็สนุกไปกับผลงานของเราด้วยและการที่แบบรางวัลนี้มันก็เหมือนเป็นเครื่องยืนยันละกันสำหรับผลงานของเราที่ผ่านมาก็ขอบคุณมากๆครับผมก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆด้วยครับ
เป็นรางวัลเกี่ยวกับนักแสดงรางวัล
อ่าไม่แน่ใจครับ
แต่ปีนี้ก็คือเหมือน
หลายรางวัล
ใช่ใช่แต่ปีนี้ก็เป็นรางวัลแรกไหมครับของปี ใช่เหมือนจะเป็นรางวัลแรกของปีไหม ใช่รางวัลแรกของปีเหมือนจะเป็นรางวัลเกี่ยวกับ การแสดงรางวัลแรกของปีด้วยครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณมาก
อ่า เรียกว่าปีต่อๆไปก็คือ รอดูผลงานการแสดงของคุณได้เลยนะ
พัฒนาตัวเอง
ๆใช่ครับผมก็เดี๋ยวจะมีอะไรให้สนุกๆให้ติดตามออกมาเรื่อยๆแน่นอนครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยครับ
เพราะหลายคนก็เหมือนแบบว่าเอ้ย ปีหน้าจะเห็นงานแสดงของกลัฟไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็จะได้เห็นกันเรื่อยๆทุกๆปีแน่นอนครับผมอย่างตัวเราก็ยังมีอีกหลายบทบาทเลยที่เรารู้สึกอยากจะลองทำและรู้สึกว่ามันน่าสนใจก็ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวเจอกันครับ
อาทิอะไรอ่ะ
อาทิเช่นบทยังไงคะ
เออ
พวกแบบบทไซไฟอะไรอย่างเงี้ยครับผมพวกแบบเวอร์อลังการนิดนึงเราก็อยากลองเพราะจริงๆเราเป็นคนชอบหนังแนวแบบพวกแฟนตาซีครับพวกเอเวนเจอร์สอะไรพวกเนี้ยครับผมถ้ามีโอกาสได้เล่นแนวนั้นก็น่าจะสนุกดี
อย่างไซไฟคือเราอยากเป็นมนุษย์แบบไหนอ่ะคือแบบเออแบบ
อืมแล้วแต่ผู้กำกับแล้วกันแล้วแต่ผู้กำกับแล้วกันเป็นได้หมดเป็นได้หมดขอให้ได้เล่นครับ
มีความสามารถอะไรอ่ะ
จริงๆแล้วมีความ plan ไหมคะว่าปีหน้าโปรเจกต์ปีหน้าจะมีหนังหรือละครหรือซีรีส์อะไรยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็มีโปรเจกต์ที่คุยเอาไว้ด้วยครับผมทั้งหนังทั้งซีรีส์เลยครับยังไงก็รอติดตามแต่คาดว่าน่าจะได้รับชมกันเร็วๆเร็วๆนี้มั้งครับ
แล้วมีบทบาทที่ท้าทายที่เราอยากแสดงเข้ามาหรือยัง
มีบทที่ผมรู้สึกมันว้าวละกันว้าวและเป็นบทที่แบบเราค่อนข้างจะติดตามหนังแนวนี้มาอยู่แล้วครับผมแล้วมีโอกาสได้คุยกับ โปรเจกต์นี้กับทีมทีมหนึ่งเอาไว้ครับผมเนี่ยก็รอติดตามกันด้วย
บูไหวไหม
แต่เด็กเออ
บูไหวไหมคะ
บูได้ชอบบูครับชอบบูมากชอบขยับแขนขาครับผม
เออ
มันเป็นที่มาของการฟิตหุ่น
อ๋อก็ไม่เกี่ยวหรอกครับเอาจริงๆเราก็แค่ อยากจะมีเขาเรียกอะไร
ร่างทอง
เราทำงานด้านแฟชั่นเนี่ยเนาะเราก็อยากจะมีร่างกายที่พร้อมเสมอเวลาทำงานด้านแฟชั่นครับผมหรือว่า เรื่องของสุขภาพมันก็ได้ผลดีกับตัวเราด้วยก็ถือว่าได้สองต่อทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องสุขภาพของตัวเองด้วย
แต่ถ้าเป็นแบบเป็นการแสดงบู๊มันก็ต้องมีการโชว์แบบโชว์หุ่นไง
แต่บู๊แบบไม่โชว์หุ่นก็ได้
ยังไงอะมันไม่
เนี่ยใส่สูทบู๊ก็ได้นะ
จริงเหรอมันเอ้ยมันไม่สมานแสดง
ไม่ได้ แขนเขินมันขยับมันไม่ได้พี่ครับ
อ๋อก็
เดี๋ยวมันจะ
อ่ะลองลองลอง
ไม่สมานแสดงเห็นป่ะแดดป่ะมันยืดไม่
โอเคนะ
มันไม่ได้มันไม่สุด
สุดไง
ได้ก็อาจจะไม่ได้ขนาดนี้ครับผม
แต่อีกหนึ่งเรื่องก็คือก็ปังไม่แพ้กันซิงเกิล
อ๋อ ครับผมก็สำหรับเพลงพิจูใช่ไหมครับผมก็เป็นอีกซิงเกิลหนึ่งของผมนะครับก็ใครยังไม่ได้ฟังหรือว่าอยากจะลองไปหาฟังกันดูก็สามารถไปฟังกันได้ออนไลน์สตรีมมิ่งทุกช่องทางครับผม YouTube กลัฟ คณาวุฒิด้วย
challenge ด้วยมี challenge
ใช่มี challenge ด้วยแต่ว่าให้เต้นตอนนี้เต้นไม่ได้
อ้าวทำไมอะคะ
เต้นไม่เป็นครับ
อ้าว อ่ะพี่ฝนเต้นให้ดูหน่อย
เป็นไงบ้างพอเรา ก็เหมือนมีแบบ
บอกตัวทีมงานครับ
พี่ๆดาราเขาเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เออ
เป็นไงบ้างกระแสต้อนรับ
่
เออตอบรับของเพลงนี้
ดีใจดีใจมากดีใจมากทั้งพี่ๆที่เอาเพลงของเราไปทำ challenge ใน TikTok นะครับผมหรือว่า มีพี่ที่พี่จูเนียร์
เออเขาเพลงคุณไปร้อง
ใช่พี่จูเนียร์ ดีใจมากดีใจมากที่แบบเพลงเราได้ไปอยู่ในงานอีเวนต์โดยที่เราไม่ได้เป็นคนร้องเอง ดีใจมากดีใจมากๆขอบคุณพี่จูเนียร์มากที่เลือก With You ไปร้องครับ
แล้วยังไงเขาร้องดีไหมให้คะแนนได้เออ
ร้องดีร้องดี ให้คะแนนเลย
ถึงด้วยนะ
ใช่ คือต้องบอกว่าตอนที่ผมเอาเพลงนี้ไปร้องอีเวนต์แรกอะผมเหนื่อยมากเลยนะแบบแทบจะตายอยู่บนเวทีแล้วแต่พี่จูเขาร้องแบบได้ชิลมากเก่งมาก ปอดเขาแข็งแรงจริง
ยกเพลงให้เขาเลยไหมล่ะ
ให้เป็นของผมดีกว่า
เออ
ของผมดีกว่าครับ
เก็บแล้วพอเขาโทรมาบอกก่อนไหมคะว่าเขาแบบจะเอา
ใช่เขาโทรพี่เขาโทรมาขอ backing track ไปครับผมก็ดีใจดีใจมากดีใจมาก
ก็เลยเรียก
คือ
ค่าลิขสิทธิ์ไป
อะไรนะ
เราเก็บค่าลิขสิทธิ์ไป
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บฟรีฟรีเพลงนี้ฟรีครับ
คะแนนเต็มร้อยให้พี่จูเท่าไหร่คะ
เอาไป99แล้วกัน
ไม่เต็มอ่ะ
เดี๋ยวให้เต็มแล้วมันขิงไปหน่อย
ชอบชอบ
99 99เอาไป99ครับ
ไว้แล้วผลงาน
อืม
อะไรนะครับ
จะต้องมี featuring ร้อง
จะมี feat กันไหมกับพี่จูเนี่ย
รอติดตามรอติดตามแต่ผม
อาจจะเป็นผลงานเพลงหน้าหรือเปล่า
อาจจะได้ยินมาว่าพี่จูก็ชอบแรปเหมือนกัน
มันจะมีใครร้องแหละ
ใครร้อง
แย่งกันแรป
หลังจากพอมีเพลงเดี๋ยวเพลงต่อไปวางแผนหรือยัง
มีครับจริงๆก็มีแผนทำเพลงเรื่อยๆอยู่แล้วครับจริงๆตอนที่กำลังจะปล่อย With You เราก็มีโอกาสได้ทำเพลงอื่นไว้ด้วยแล้วก็อาจจะเป็นเพลง ที่แตกต่างจาก With You แล้วกัน With You ก็จะมีจังหวะโยกๆหน่อยส่วนเพลงที่กำลังจะปล่อยเนี่ย ไม่ใช่กำลังจะปล่อยสิกำลังทำอยู่ ก็จะเป็นเพลงแบบช้าๆนิดนึงเล่นกับ feeling นิดนึงครับผมก็ฝากติดตามด้วย
ล่าสุดก็คือการเปิดเพลงใน ไลฟ์ของคุณก็เป็นเรื่องขึ้นมา
อ๋อ
สร้างเรื่อง
สร้างเรื่องอยู่เห็นหรือยังคะที่พี่โย่งเขา
ใช่ใช่
ไลฟ์
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วที่พี่โย่งชวนไปเขาเรียกอะไรร่วมคอนเสิร์ต
เออว่างไหมคะ9พฤศจิกาเนี่ยว่างไหมคะ
อืม น่าจะว่างครับ
เออ ได้คุยกับ
ต้องว่างถึงไม่ว่างก็ต้องว่าง
เออคือเคลียร์คิวเพื่อจะไปคอนเสิร์ตพี่โย่งเลย
ใช่ใช่เพราะว่าเอาจริงๆเราก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันอยู่แล้วครับผมคือพี่โย่งเขาเรียนอยู่ที่สวนกุหลาบด้วยเราก็เด็กสวนเหมือนกันครับผมแต่ว่ายังไม่เคยมีโอกาสได้เจอหรือว่ามีโอกาสได้ร่วมงานกัน ครับผมเราก็จริงๆก็ติดตามเพลงพี่เขามาตั้งนานแล้ววง ARMCHIR อย่างเงี้ยเราก็ฟังมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่ามันไปประจวบกับที่ว่าวันนั้นเราไปเจอเพลงเพลงหนึ่งมาชื่อเพลงว่าในวันที่ฉันป่วย อ่ะแล้วเพลงมันดีผมก็เลยตอนนั้นนั่งไลฟ์คุยกับแฟนคลับอยู่ผมก็เลยนึกออกพอดีผมก็เลย อยากแชร์เพลงนี้ให้แฟนคลับฟังเราก็เลยเปิดเพลงนี้กลางว่าอ๋อมันจะติดลิขสิทธิ์
เออ เราก็รีบปิดเลย
เราก็เลยรีบปิด ใช่ครับผมพี่แฟนูคลับก็เลยเอา
เอ็นด
cap นั้นไปลงทวิตเตอร์นะครับแล้วพี่โยงก็น่าจะเล่นทวิตเตอร์แล้วก็เลื่อนมาเห็นพอดีก็ขอบคุณพี่โยงมากยินดีมากๆเลยครับ
แปลว่าได้มีการพูดคุยกับพี่โย่งพี่โย่งโทรมาชวนแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วคุยเรียบร้อยแล้วครับผมก็ดีใจดีใจมากๆเพราะจริงๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสเหมือนกันที่เราจะได้ทำงาน ในด้านศิลปินที่เรารู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกสนุกกับมันด้วยครับผมก็เป็นประสบการณ์ดีๆยังไงก็ฝากพี่โยงกับวง ARMCHIR เอ็นดูผมด้วยนะครับ
อุ๊ยแปลว่าคือจะได้เห็นพี่กลัฟแจมกับพี่ๆวง ARMCHIR ด้วย
ใช่ครับผมก็จะได้เห็นผมขึ้นไปแจมคอนเสิร์ตในวันที่ 9 พฤศจิกายน
เออ
ครับผมก็จะ
เราจะได้ฟังเพลงนี้ไหมเออกราฟจะร้องเพลงนี้ไหม
เราจะได้ฟังเพลงอะไร
ไม่รู้ยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรครับยังไม่รู้ว่าเพลงอะไรเดี๋ยวต้องไปซ้อมต้องไปคุยกันก่อนครับ
แปลว่าคือพอพี่เขาโทรมาแบบชวนก็ say yes เลย
Say yes เลยครับผมเพราะว่าเรารู้สึกสนุกแล้ว ไม่มันเป็นโอกาสที่ดีครับผมแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีด้วยที่เราจะได้ทำงานกับพี่ๆที่เขาเป็น
โอกาสมาเราก็ต้องรับเนาะ
professional ในวงการเพลงจริงๆด้วยครับผม
อืมก็เดี๋ยวรอดูคอนเสิร์ตกับพี่อาร์มแชร์
ครับผมวันที่9พฤศจิกายนครับฝากด้วยครับ
เอ อ